ไผ่ปลูกประดับนะคะ ไผ่กระถางที่ใบเล็ก ชุดนี้ที่ทางสวนแยกนะคะ แยกเพื่อชำใส่กระถาง แข็งแรงนะคะ รากขาวเลย รากทะลุกระถางเลยนะคะ เริ่มแทงยอดใบใหม่ ตัวนี้ก็ใส่เป็นปุ๋ยคอกนะคะบำรุงเขานี่ไผ่ลำต้นลายค่ะ ใส่กระถางสวยๆนะคะ ตั้งโต๊ะทำงาน ไผ่ใบเฟิร์น ไผ่บอนไซ สนใจต้นพันธุ์ทักหาเราได้ค่ะ